กองทุนผู้สูงอายุ สังกัดกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม.การสนับสนุนโครงการด้านผู้สูงอายุ โดยการขอรับเงินสนับสนุนโครงการ การมีส่วนร่วมในการดำเนินงานด้านผู้สูงอายุ จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขหรือลักษณะกิจกรรมดังนี้ เป็นองค์กรของผู้สูงอายุ หรือองค์กรที่ทำงานด้านผู้สูงอายุ ที่ได้รับการรับรองเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ตามกฎหมาย ว่าด้วยการส่งเสริม การจัดสวัสดิการสังคม ซึ่งดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับการคุ้มครองการส่งเสริม และการสนับสนุนผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่อง จนถึงวันยื่นคำขอ ไม่น้อยกว่า 6 เดือน 1. การส่งเสริมการศึกษา และข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุ 2. การส่งเสริมบทบาทอาสาสมัคร ดูแลผู้สูงอายุที่บ้านหรือชุมชน 3. การส่งเสริมการดูแลสุขภาพ การออกกำลังกาย กิจกรรมกีฬา และนันทนาการ 4. การเผยแพร่ความรู้ภูมิปัญญา และประสบการณ์ของผู้สูงอายุให้กับชุมชน 5. การฝึกอาชีพ 6. การสร้างความเข้มแข็งให้แก่ผู้นำองค์กรของผู้สูงอายุและเครือข่าย ขั้นตอนการขอรับการสนับสนุนโครงการในการดำเนินงานด้านผู้สูงอายุ มีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. กรอกข้อมูลรายละเอียดโครงการตามแบบฟอร์ม พร้อมแนบเอกสารประกอบการพิจารณาตามที่กำหนด 2. เสนอโครงการ กรณีผู้มีภูมิลำเนาหรือที่ตั้งของสำนักงานอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร ให้ยื่นต่อกองทุนผู้สูงอายุ กรมกิจการผู้สูงอายุ กรณีผู้มีภูมิลำเนาหรือที่ตั้งของสำนักงานอยู่ในส่วนภูมิภาค ให้ยื่นต่อสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด 3. พิจารณาโครงการ คณะอนุกรรมการพิจารณากลั่นกรอง คณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุ 4. แจ้งผลการพิจารณา 5. ทำสัญญารับเงินอุดหนุน 6. เมื่อเสร็จสิ้นการดำเนินโครงการ ส่งรายงานผลการปฏิบัติงาน และการใช้จ่ายเงินให้กองทุนผู้สูงอายุ สามารถติดต่อสอบถาม หรือขอรับบริการกองทุนผู้สูงอายุได้ที่ กองทุนผู้สูงอายุ อาคารพิชเยนโยธินชั้น 1 ภายในบริเวณสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี ถนนราชวิถี แขวงทุ่งพญาไท เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร โทรศัพท์ 02 354 6100 โทรสาร 02 354 6107 หรือต่างจังหวัดติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกจังหวัด สวัสดีครับ